รู้หรือไม่ประตูหน้ากับประตูหลังตรงกัน จะทำให้มีค่าใช้จ่ายสูง รายจ่ายมากกว่ารายรับ หรือรายจ่ายมารอแล้ว หรือว่าเงินรั่วไหลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าหรือหน้าต่างหลัง ทั้งประตูและหน้าต่างมีความหมายเหมือนกัน ถ้ามันตรงกันนะคะ ก็จะทำให้เงินรั่ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายบ้านนั้นจะสูงมาก ทีนี้เรามาดูวิธีแก้กันง่ายๆเลย นั่นก็คือ ถ้าเราไม่สามารถที่จะย้ายประตูหรือหน้าต่างได้เนี่ย ก็ให้หาสติกเกอร์มาติด ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นตัวกาว หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นลอกลาย ฉีดด้วยน้ำ ตัวนั้นก็จะติดง่ายดีนะคะ วิธีแก้เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ ก็คือที่บ้านเป็นเหมือนกันค่ะ ส่วนประตูหน้าจะตรงกับหน้าต่างหลัง วิธีแก้ก็จะใช้สติกเกอร์ติดที่ตัวกระจกนั่นเอง ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee Lazada หรืออะไรอย่างเงี้ย ราคาก็ไม่ได้แพงมาก หรือเป็นพวกสติกเกอร์ฝ้าก็มาติดได้ อันนี้เราก็จะติดเอาไว้ ตัวนี้มันจะเป็นสติกเกอร์ลอกน้ำนะคะ ใช้น้ำฉีดฉีดแล้วก็ลอกเอา แล้วก็เอาผ้าถูถูถูติดรีดปิดเอาไว้ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวครูให้ดูว่ามันตรงกันกับประตู ประตูหน้าและหน้าต่างหลังยังไงนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ที่แก้ที่ง่ายที่สุดเลยก็คือติดผ้าม่านนั่นเอง แต่ว่าผ้าม่านเนี่ยห้ามเปิดนะ จะต้องเป็นหน้าต่างที่ปิด คือเหมือนกับปิดตายไปเลยอะ่ะ มันเปรียบเสมือนอย่างนี้ค่ะ ตรงที่ว่าประตูบ้านเนี่ยเปรียบเหมือนปาก แล้วก็ประตูหลังอ่ะเปรียบเหมือนตูดหรือก้นนั่นเอง คือเวลาเรากินแล้วมันก็ต้องถ่ายออกใช่ป่ะ แต่พอว่าเงินมันเข้ามาปุ๊บ แล้วมันก็ออกไปเลย มันไม่มีอะไรที่มาช่วยปิดกั้นหรือหรือเก็บทรัพย์ทำให้เงินอยู่ พอเวลาเข้ามามันก็เลยรั่วออกเร็วนั่นเอง สังเกตไหมว่าถ้าบ้านไหนเป็นแบบนี้คือ เงินที่ได้มา ก็จะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายออกไปเร็วนั่นเอง ลองเอาไปใช้นะคะ วิธีนี้คือง่ายมากเลย แล้วก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ